สวัสดีครับศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องSom A2M เรามาชม ช่วงเย็นนะครับเมื่อก่อนที่หลวงตาจะเข้าจำวัดคืนนี้นะครับ เราจะทีแรกจะไปถ่ายให้ชมในวัดครับ แต่อดใจไม่ไหวนะครับชมคลิปนี้ก่อนครับกับความ ศรัทธาอันเนืองแน่นของพี่น้องชาวเหนือ จังหวัดพะเยานะครับ ในเขตอำเภอเมืองนะครับดูครับ ภาพนี้ก่อนที่หลวงตาจะเข้าไป ถึงวัดประมาณ กิโลฝ่านะครับ ช่วง โรงเรียน พะเยานะครับ โรงเรียนพะเยาวิทยา ใน ระยะทางอีกประมาณกิโลฝ่า จะถึงวัดนะครับ ประชาชน เนืองแน่นจริงๆครับ ดูชมเอาครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณเพจ ทั่วไทยนิวนะครับเอื้อเฟื้อภาพ เพจทั่วไทยนิวนี้ก็ทำการถ่ายทอดมาตั้งแต่ช่วงเข้า ผ่านพะเยาเมื่อ ขาขึ้นนะครับที่หลวงตาออกมาจากภาคอีสานนะครับเฉียวเฉียวจังหวัดพะเยาครับไป ทั่วไทยนิวก็ทำการถ่ายทอดตลอดไปขึ้นไปถึงที่เชียงรายแล้วก็ลงมานี่ แล้วก็ภาวนาตัวว่าจะ ตามหลวงตาไปถึงนครพนมเลยครับรถคันสีเหลืองนี้ครับทั่วไทยนิวก็ขอขอบคุณด้วยครับข้อมูลต่างๆเราก็ได้จาก เพจเหล่านี้แล้วก็มูลนิธิประจำท้องถิ่น ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับดูครับภาพ เราเจอภาพแล้วเป็นไงครับดูครับ ที่ผ่านมาเห็น ทุกที่บอกเยอะๆมันก็เยอะทุกที่เลยครับในภาคเหนือนี่ครับเราตะลึงไปกับความศรัทธาพลังศรัทธา ของ พี่น้องประชาชนชาวเหนือและในทุกๆจังหวัดที่ไม่ได้หลวงตาไม่ได้ผ่านนะครับก็มา ผ่านมาเมื่อทราบข่าวก็จะมาตั้งแถวรอกันแบบนี้ ดูครับ หลวงตาท่านดู วันนี้เดินหลายชั่วโมงนะครับ4 โมงฝ่าแล้วยังไม่ได้เข้าวัด ท่านยังยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับท่าน มีเมตตายิ่ง มี น้องๆนักเรียนหน้าผ่านหน้าโรงเรียน เยอะๆท่านจะ เดินช้าๆเคาะ ศีรษะด้วยความเมตตากับน้องๆดูครับพี่น้องประชาชน เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ อันนี้ไม่ได้มีประกาศล่วงหน้าอะไรนะครับ ท่านเดิน วันต่อวันทราบข่าวกันวันต่อวันคนก็คาดการณ์ไปเองว่าท่านจะเดินทางไหนทางไหน ท่านไม่ได้เจาะจงว่าวันนี้จะเดินถึงตรงนู้นตรงนี้ เดินไปเรื่อยๆครับ ได้เวลาท่านก็ให้ลูกศิษย์หาที่พัก จำวัด พลังศรัทธาประชาชนเยอะก็จะเดินได้ระยะทางไม่ไกล จะไปบอกล่วงหน้าก็เดี๋ยวประชาชนก็รอเก้อท่านไม่ได้ประสงค์จะป่าวประกาศโฆษณานะครับ แต่ด้วยสื่ออันความทันสมัยของสมัยใหม่นะครับ ประชาชน มากราบไหว้ก็ถ่ายรูปแล้วก็แชร์ต่อไปอย่างเงี้ยมันก็เร็วครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีๆครับดูครับ ดีกับไปวิ่ง ดูภาพ ดูอย่างอื่นครับนี่วิ่งทำบุญครับวิ่งกราบไหว้พระนี่ครับเราไม่เคยเจอภาพปรากฏการณ์แบบนี้นะครับ ดูครับ พลังศรัทธาของพี่น้องชาวเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ ตอนนี้เข้ามาในตำบลแม่ต๋ำนะครับ ดูครับดูครับดูเอาเองครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะ ไปชมภาพที่ในวัดอีกครั้งหนึ่งครับถ้ามีเวลานะครับจะลงให้ดูนะครับ ช้าหน่อยไม่เป็นไรครับเรานำภาพข่าวมาแจ้งให้ทราบนะครับ สามารถกดเข้ามาดูได้ในช่องSom A2M นะครับเราจะนำข้อมูลศึกษาข้อมูลที่ชัดเจนก่อนแล้วครับแล้วมาลง ท่านก็สามารถกดมาดูข้อมูลได้ครับว่าหลวงตาท่านจำวัดที่ไหน อย่างตอนมืดๆถึงจะกดเข้ามาดูได้เราก็ลงไว้ให้ เพจเราไม่เน้นแข่งขันกับใครนะครับ ทำด้วยใจเอาทำเอาบุญครับ เป็นช่องรายงานข่าวนะครับ YouTube ช่องรายงานข่าว ส่วนถ้าจะชมภาพสดๆก็สามารถไปชมได้ตอนนี้ก็มี ของทั่วไทยนิวนะเขาก็จะถ่ายทอด สดๆก็ไปชมกัน แล้วก็เพจท้องถิ่น ทุกๆที่นะครับที่หลวงตาท่านผ่านก็จะมี เพจต่างๆเขาถ่ายทอดก็ไปดูกันได้ ส่วนเราจะนำเสนอภาพข่าวให้ชมนะครับ กดเข้ามาดูได้นะครับกดติดตามไว้นะครับแล้วก็ จะทราบนะครับ วัดไหน ที่ใดที่หลวงตาท่านจะไปนะครับ เราจะนำข้อมูลจะช้ากว่าที่อื่นเพราะว่าเราจะต้องศึกษาข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ส่วนเส้นทางที่หลวงตาจะจาริกธุดงค์กลับนครพนมก็ ถนนพหลโยธินนะครับถนนหมายเลขหนึ่ง ทางหลวงหมายเลขหนึ่งครับถนนพหลโยธิน ส่วนจะเดินไปถึง เส้นไหน เลยจากพะเยาไปนี่ก็ มีจังหวัดแพร่ครับผ่านไปทางแพร่แต่ก็อาจจะเฉียวลำปางบ้างก็ต้องดูกันไปครับ เราไม่ได้ทราบข่าวล่วงหน้าจากหลวงตานะครับหลวงตาท่านไม่ได้บอกก็คาดการณ์กันไป เห็นภาพแบบนี้แล้วอดใจไม่ไหวครับต้องนำมาให้ชมก่อนครับพี่น้องชาวพะเยา และภาคเหนือจังหวัดใกล้เคียงนะครับดูครับ อย่างที่จังหวัดเชียงรายที่ผ่านมานั้นก็โอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเยอะเหมือนกัน ดูครับดูครับ ในทุกที่เลยครับจังหวัดภาคเหนือที่หลวงตาท่านเดินผ่าน อย่างที่ผ่านๆมายังออกมาทางภาคอีสานนั้นก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับ เยอะทุกที่จริงๆยิ่งผ่านหน้าสถานศึกษาอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นภาพปรากฏการณ์ที่ น่าชื่นชมมากเด็กๆวิ่ง น้องนักเรียนเนี่ยวิ่งถ่ายภาพพระเนี่ยเราไม่เคยเจอนะครับ มีแต่ถ่ายภาพอย่างอื่นเราไม่ต้องพูดเขาแล้วว่าไปถ่ายภาพอะไรนะครับเพราะว่า แต่ที่มาชมวิ่งถ่ายภาพพระเนี่ยเพิ่งเจอนะครับ บางครั้งเราก็จะเห็นภาพที่ไม่เหมาะสมมากก็ไม่เป็นไรครับ เป็นภาพที่เกิดจาก แรงศรัทธานะครับ เราก็ บอกกล่าวกันได้ครับไม่เป็นไรครับ เราให้อภัยกัน เนี่ยดูครับดูครับ ภาพอย่างเงี้ยนะหลวงตาท่านเมตตามากดูครับ ชมแล้วน้ำตาจะไหลครับดูครับ ดูครับ เป็นการปลูกฝังให้น้องๆได้เลื่อมใสในพุทธศาสนาต่อไปนะครับดูครับ ได้ชมแล้วครับ น้ำตาจะไหลครับดูครับ เป็นการเผยแผ่ศาสนา ที่ ได้ผลมากเลยครับหลวงตาดูครับ บางคนก็ เพิ่งเข้ามาชมใหม่ก็กดติดตามไว้นะครับดูครับตรงนี้มี พระภิกษุมาถวายน้ำกับหลวงตา หลวงตาท่าน ต้องพูดดังๆหน่อยนะเพราะว่าหลวงตาท่านใช้เครื่องช่วยในการฟังนะครับต้องมีคนคอยบอกดังๆกับหลวงตา บางคนมายังศิษย์ที่ติดตามเนี่ยเขาจะ ทราบอย่าง ต้องกระซิบข้างหูอย่างเงี้ย หลวงตาท่านอายุมากแล้วนะครับจะ73แล้วครับ11พรรษาจะย่าง12พรรษาแล้วครับดูครับดูครับ มีที่ไหนครับ ไม่เคยเจอครับดูเลย น้องๆเดินตามกัน ถ่ายรูปบ้างอะไรพวกเนี้ยโอ้โหเป็นภาพที่สุดยอดมาก สุดบรรยายครับ หลวงตาท่านเดินวันหนึ่งเป็น 7-8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงอะไรเนี่ย ผมนำเสนอข่าวเพียง 10 นาที 20 นาที คลิปหนึ่งก็10 นาทีเศษๆอย่างเงี้ย ก็ เข้ามาชมได้นะครับ เราจะสรุปข่าวให้ชม ถ้าจะเอา ช่วงเข้าวัดก็คลิปนี้ก็จะไม่ดูก็เลยเอามาให้ชมกันก่อนครับ เห็นภาพประทับใจแบบนี้นะครับ ส่วนเข้าวัดก็เดี๋ยวจะไปทำให้ชมอีกครั้งก็ไม่เป็นไร สามารถ เช้ามืดหรือกลางคืนก็เข้ามาชมได้ครับ หลวงตาจำวัดนะครับ คืนนี้นะครับ วัดเมืองชุมนะครับ ตำบลแม่ต๋ำ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยานะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปชม ไปสวดมนต์นะครับ ไม่ใช่ไปชม ไปสวดมนต์กับหลวงตาบุญชื่นกัน เช้าๆก็ใส่บาตรทำบุญกัน หลังจากนั้นก็หลวงตาก็ออกจาริกธุดงค์แบบนี้ตลอดไปดูครับภาพประทับใจ ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ